ห้าวันอดข้าวห้าวัน ห้าวันไม่มีใครมาเลย
ใช่ ไม่ได้กินข้าวมาเจ็ดวัน ตรงข้ามโรงแรม บี ทู นี่เอาของช่วยเหลือมาช่วยแล้วเอาของกินมาให้แล้ว มาแล้วไม่ทิ้งไม่ทิ้ง เออเป็นกำลังใจให้เลยครับอุ้ย
คนแรกเลยไม่มีใคร
ซอยนี้เหรอ
ครับคนแรก คนแรกเลย
โอ้ โอ้สาธุเดี๋ยวจะ ไม่ทิ้งกันพี่ผมช่วยได้เท่าที่ช่วยอาจจะช่วยได้ไม่มากนะพี่นะแต่มันคือหัวใจยิ่งใหญ่ที่คนไทยมีให้กันนะพี่นะ
ครับผม ครับผมขอบคุณมาก
ผมผมคนอีสานมาจากอุบลมาด้วยหัวใจจริงๆเห็นน้ำตาพี่แล้วสู้นะพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
สู้ เหรอครับ
สี่วัน ข้าวสี่วัน
ซอยนี้ใช่ไหมพี่ไอ้ตรงนี้ จอนนี่ครับพี่ ครับ ครับพี่ครับครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ห้าวันที่
อันนี้เขาเรียกซอยอะไรครับชุมชน
ถนนสุทธิพัฒนา
สุทธิพัฒระ
ครับไม่มีไม่มีหน่วยงานช่วยเลยพี่
อ๋อ
ห้าวันอดข้าวห้าวัน ห้าวันไม่มีใครมาเลย
เหรอ
มีหน่วยฉลุงมาคนเดียว ก็ตีสองของสุราษฎร์
อ๋อ
ไม่มีเลย
โอ้พี่เป็นกำลังใจให้อ่าเดี๋ยวตรงจุดนี้เขาเรียกว่าจุดอะไรผมจะได้อ่าให้
โอ้โห ถนนสุทธิพัชระไปเอาของต้องเดินพี่ไม่มีใครบริจาคหน้าปากซอยไม่มีไม่มีใครมาตั้งตรงนี้เลยอะพี่
อืม อ่านะครับตรงจุดนี้ชื่อ
ถนนสุทธิพัชระครับพี่
สุทธิพัชระนะครับ
ไม่มีหน่วยงานไหนมาเลยนะ
อืม
ไม่มีแม้แต่คนเดียว
โอ้
มีของสุราษฎร์มาให้อาหารตอนตีสอง
ฝากไปถึงพี่น้องที่จิตอาสามูลนิธิจิตอาสานะครับตรงจุดนี้ชาวบ้านยังคงได้รับความเดือดร้อนยังคงต้องการความช่วยเหลือนะครับอย่างนี่คือเสียงสะท้อนจากชาวบ้านยังคงต้องการความช่วยเหลือนะครับอยากใครที่กำลังเดินทางมาหาดใหญ่นะครับฝากอีกหนึ่งซอยที่ผมเข้ามาชื่อซอย
สุทธิพัชระครับ
สุทธิพัชระถนน
ถนนสุทธิพัชระครับ
ถนนสุทธิพัชระปากซอยจะมี ปากซอยจะมี
ตรงข้ามโรงแรมบีทู
ตรงข้ามโรงแรม บี ทู น้อง ซูมไปหน่อยตรงข้ามโรงแรม บี ทู เลยนะครับซอยนี้นะครับนี่คือเสียงสะท้อนจากชาวบ้าน
พี่ก่อนที่ท่านญาติอยากได้คือที่โกยพี่
อ๋อที่โกยนะครับ
เพราะว่าทีนี้คือ
มีพั่วได้ยิ่งดีนะครับเอาเอาพั่วมานะฮะอ่า
เรา มันไม่มีใครมาช่วยเลยพี่ไม่มี
โอเคเดี๋ยวผมเป็นสื่อกระบอกเสียงเดี๋ยวผมสื่อกระบอกเสียงสะท้อนไปเดี๋ยวผมแจ้งจุดด้านนอกนะครับ สุทธิพัชระ
ไม่มีหน่วยงานไหนแม้คนเดียวเลยตอนเด็กมาครับพอได้ตึงมาครับมารับญาติครับเขาบอกว่ามารับผู้ป่วยมารับญาติแล้วก็ออกไปครับแล้วเขาบอกว่าอาหารอ่ะอาหารเดี๋ยวกำลังทำอยู่
อืม อ๋อ อ๋อ
ไม่มีเลยพี่ไม่มี
อ่ะฝากด้วยนะครับสุทธิพัชระครับตรงข้ามโรงแรม บี ทู อ่ะ ไฟเอาไฟกับน้ำปลายังโดนตัดอยู่ใช่ไหมพี่
แม่น้ำก่อนพี่
อืม
เทียนก็ไม่มีพี่
ก็ไม่มีเนี่ยต้องเดินไปซื้อหาดใหญ่
ต้องซื้อนะครับ
สองกิโลอ่ะ
อืม
ไม่มีไม่มีหน่วยงานไหนมาบริจาค
อืม
ไม่มีหน่วยงานนะครับพี่
ครับ
ไม่มีหน่วยงานไหนที่มาบริจาคถนนซอยนี้เลยครับต้องเดินอย่างเดียวครับ
อืม โอ
ต้องเดินแม้แต่เทียนเล่มหนึ่งไฟเช็คไม่ขีดไม่มีครับพี่
้ โอ้
หมดครับพี่หมด
อ่ะครับนี่คือเสียงสะท้อนจากชาวบ้านนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีผู้ใหญ่ใจดีมองเห็นนะครับผมเข้ามาเห็นปัญหาความเดือดร้อนเดือดร้อนหนักจริงๆครับไฟก็ยังไม่มานะครับน้ำก็ไม่มีนะครับและอีกอย่างของกินก็ยังไม่มาถึงด้วยนะครับ
น้ำท่วมถึงชั้นสองครับพี่ น้ำท่วมถึงชั้นสองครับพี่
ดูครับคุณป้าคุณพี่ยังอยู่บนชั้นสองเลยฮะ อ๋อ อืม โอ้ วันที่เจ็ดแล้ว
เตียงหักพี่ เตียงเป็นเป็นน็อกดาวน์พี่
เอาพี่เอาเดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ต่อให้ เดี๋ยวมีทีมงานมาช่วยเหลือพี่นะครับ
เทียนสองกิโลเดินไปซื้อ
ครับ
ไม่มีเลยอยู่มืดๆอย่างนั้นแหละ
ไปเดี๋ยวออกไปบอกหน่วยงานข้างนอก
นี่นี่ตั้งแต่ยี่สิบสองครับพี่ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเจ็ดวันพี่
โอ้โหเจ็ดวัน
พี่ลองอด
อ่ะโอ้รับทราบพี่เดี๋ยวผมเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้ นะผมผมมี ครับ ซอยนี้เลยเนาะมา ซอยนี้เลยนะครับตรงข้ามถ่ายถ่ายตรงจุดไหนนะตรงข้ามข้ามโรงแรม บี ทู จุดนี้ ซูมหน่อย อ่าสุทธิพัชระตรงจุดนี้ตรงข้ามโรงแรม บี ทู เดี๋ยวให้พี่น้องเขาครับพี่ครับ อีกหนึ่งจุด ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ครับสู้ๆ มามา
ขอด้วยค่ะ เอฟ ซี อยู่ติดตามทางในในโทรศัพท์ตุกตุกนั่นเลย มาเร็ว
ครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับผม
มาพี่เบียร์พี่ถ้าเหลือเอาไปฝากไปสุทธิพัชระตรงนี้หน่อย ไปช่วยให้หน่อย นี่ตรงข้าม บี ทู ผมเข้าไปเห็นกับตาให้กันได้อยากเข้าสุทธิพัชระช่วยพี่หน่อย
ได้ได้ครับ
นี่ใกล้ๆนี่เขา ร้องไห้
ซอยอะไร
ไม่ได้กินข้าวมาเจ็ดวัน ตรงข้ามโรงแรม บี ทู นี่ใกล้ๆนี่ฝั่งนี้
อ๋อบีทู อ๋อโอเคโอเค
ตรงข้ามเลยมันจะเขียนว่าสุทธิพัชระเข้าไปเลยเขานั่งรอร้องไห้กันหมดทุกบ้านมันประมาณแค่ยี่สิบชุดเอง
อ่าค่ะค่ะค่ะ
เออเนี่ยอย่างนี้เราพาพอกักเดี๋ยว เอาเอารถมาเทียบเลยเดี๋ยวไปสุทธิพัชระหน่อยเขายังไม่ได้กินข้าวสวัสดีครับ อ่ามามา อ่าน้องขอมาช่วยกันยก อ่าพี่อันนี้ใช่ไหมชุดนี้ใช่ไหม อ๋อในไหนมีนะมาพี่ไปไปสุทธิพัชระ ไปไปช่วยเขาหน่อย เอามาจากนู้นเลยครับเอาช่วยกันช่วยกันพี่น้อง อ้าวได้ครับมามาพี่มาโทษทีนะเป็นกำลังใจพี่นะครับ ไอ้สร้อยสุทธิพัชระ
ไปน้ำอะไรบ้านี่
บัดนี้ล่ะขึ้นขั้นเนี่ยเลย นี่นี่ไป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 สัมผัสเขาเนี่ยเขาห้องไห้เขาไม่ได้กินข้าวแปดมื้อปาปาไปเลยเอานักข่าวไปน้ำไปขึ้นรถน้องไปมามามาไอ้จอนี่ไปขึ้นเลยมียังมีของเนาะ เออเดือดร้อนเขาเดือดร้อนมากเลยไปฟังปัญหาเขาหน่อยเขาร้องพูดทั้งน้ำตา เออผมไปเห็นมากับตาไงสะท้อนหน่อย ไอ้มาได้สามมือแล้ว
ครับผมเดี๋ยวผมตามไป
เอา ครับ ไอ้มาไล่น้ำหนี
มารถเลยป่ะครับ
รถเลยรถเลย
ขับย้อนเลยพี่
มามา มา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 เข้าสุทธิพัชระ สวัสดีครับสวัสดีครับ จะเรียกไงอัด มา มาพี่ พี่มาแล้วเอาความช่วยเหลือมาช่วยแล้วเอาของกินมาให้แล้ว มาแล้วไม่ทิ้งไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเอาแบบทันใจ ช่วยเหลือพี่น้องเราแบบทันใจเลี้ยวเข้ามาเลยเออ เลี้ยวเข้ามาเลยไม่ต้องรอให้เสียเวลาเลย ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องจิตอาสาเรา มาเอาข้าว มาเลย มีนักข่าวไทยรัฐมาด้วยอยากเล่าอะไรอยากขออะไรอยากพูดอะไรพูดเลยนะพี่เอานักข่าวมาอีก เออต้องการไฟน้ำด่วนไหมอืม โอ้ดูดิพี่แกร้องไห้เสื้อเหลืองพี่มาเอาของครับ ซูมเนี่ยเออ เออเป็นกำลังใจให้นะครับพี่ มามามา ครับ ครับพี่มาสะท้อนปัญหาให้พี่น้องให้พี่น้องเราฟังหน่อยนี่นี่
เอ่อทีนี้ท่วมทั้งหมดเจ็ดวันนะครับผมห้าวันไม่มีหน่วยงานไหนไหนมา อาหารเครื่องดื่มไม่มีครับผม
เอาไหมเอาไหมให้พี่แกหน่อย เออแกพูดทั้งน้ำตานะนี่แกพูดทั้งน้ำตา
ที่นี้ท่วมทั้งหมดเป็นวันที่เจ็ดนะครับผมหนึ่ง
อ่าต่อแถวครับต่อแถวเป็นอ่าต่อแถว
ไม่มีหน่วยงานไหนมาแจกอาหารเครื่องดื่ม
ซอยนี้เราจะเราจะบริหารจัดการยังไงเอาเป็นบ้านละบ้านละชุดได้ไหมอย่างนี้เนี่ยบ้านละหนึ่งชุดได้ไหมครับก่อน
ได้ได้
เดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์เข้ามาอีก
ได้ได้
นะพี่เนาะ
ได้ได้บ้านละหนึ่งชุดน้ำก็สองบ้านต่อหนึ่งแพ็ค
อ่า อ่าเอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่เราเราผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเราเอาลงแล้วให้เขาบริหารจัดการเพราะเราจะได้รู้ว่า นะไม่รู้ว่านี่เอาเอาแล้วนะไม่เอาซ้ำซ้อน อ่ะ
ไม่ไม่เอาวางให้เขาบริหารจัดการ
อ่าใช่ให้เขาบริหารจัดการเพราะเราไม่รู้
เพราะว่าน้ำมันได้คนละแพ็คมันไม่ได้หรอกมันไม่พอ
อ่า เดี๋ยวจะให้ทางนี้เขาชุมชนเขาบริหารจัดการเขา อ่าเราใช่เราเอาลงเพราะเราไม่รู้ว่าบ้านนี้เขาได้ซ้ำซ้อนไหมมันเป็นอ่า เขาจะได้รู้กันไงว่าเราไม่รู้ไงว่า นี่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 เอาลงตรงนี้นี่พี่ครับ พี่ขอฝากไว้ตรงนี้ได้ไหม อ่าตรงนี้มันลงได้มามามาช่วยกันเอาลงตรงนี้ อ่าเอาลง ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่บริหารจัดการต่อนะอ่า อ่าซอย ซอยอะไรนะ อ่าสุทธิปัญญาเอาเอามาช่วยของลงเอาลงตรงนี้พี่เดี๋ยวให้เขาบริหารจัดการเราจะอ่า ได้ได้ได้ เยี่ยมเยี่ยม โอเคครับเดี๋ยวเบื้องต้นเอาลงนี้ก่อน อ่าอ่าเดี๋ยวให้ทางผู้นำชุมชนเขาบริหารจัดการโอเคเราจะได้สบายใจไม่งั้นเขาจะได้บริหาร อ่า ครับครับครับพี่เป็นกำลังใจทุกคนครับเอาของลงตรงนี้เลยมามาช่วยกันมาช่วยกันมาช่วยกันอ่าหยิบอ่าหยิบหยิบช่วยกันเลยพี่มามันจะได้ถอยออก อ่ะ อ่ะเอาลงพี่มาช่วยกันช่วยกัน เราให้ทีมชุมชนเขาบริหารจัดการได้เลยเพราะเราจะได้เราไม่มีข้อมูลท้องถิ่นเขาอ่าเขาจะได้จัดการแจกจ่ายช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์อีกนะให้ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลืออีกนะครับพี่นะโอเคเบื้องต้นขอบคุณคุณพี่และทีมงานสุดยอดมาก
ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดครัวเรือน
เจ็ดสิบเจ็ดครัวเรือนอ่าเจ็ดสิบเจ็ดครัวเรือนโอเคพี่รับทราบไว้
เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเย็นนี้หรือพรุ่งนี้หนูจะพยายามเอาน้ำมา
อ่าปรบมือเลยครับปรบมือหน่อย สุดยอดสุดยอดพี่ได้มาเห็นกับตาเห็นไหมผมก็ได้มาช่วยพี่ทันท่วงทีนะพี่นะเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เป็นครับท่วงที ครับพี่ครับพี่ อะไรนะ สุดยอดเออไม่ทิ้งกันคนไทยเราไม่ทิ้งกัน มา สะท้อนปัญหาชาวบ้านหน่อยนะน้องนะสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือเขาอยากได้ไฟกับน้ำกลับคืนมาและก็พั่ว พั่วถุงดำถุงมือเมื่อกี้พี่ขับมานั่งร้องไห้อยู่พี่ก็ถอดเสื้อนั่นแหละให้ช่วยน้อยแกบอกเจ็ดวันแล้วไม่ได้กินข้าวแล้วไม่มีหน่วยไหนเข้ามาเลยพี่ก็เลยไปรีบไปเจอ เอฟ ซี พอดีก็เลยช่วยอันไหนเราช่วยได้ ความรวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ครับครับครับ ผมจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเราเข้ามาช่วยเหลืออีก สำคัญที่สุดคนไทยไม่ทิ้งกันเป็นกำลังใจทุกท่านครับ ไป ไปพี่ชุมพรเราถอย อะไรนะครับ
ครั้งแรกเลยที่เข้ามา
เอาเลยครับอุ้ย
คนแรกเลยไม่มีใคร
ซอยนี้ครับ
คนแรก คนแรกเลย
โอ้ โอ้สาธุเดี๋ยวจะ เออ คุณ โอ้จริงเหรอพี่ ยังไม่มีใครเข้ามาเลย โอ้ย
ประมาณสี่ร้อยคน
เออ
สี่ร้อยคน เข้ามาวัน
ลองลงไปหาเองอ่ะเดี๋ยวมีมาอีกพี่นะเดี๋ยวมาอีกนะครับอ่ะเป็นกำลังใจพี่ทุกคนนะครับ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 ฝากสื่อด้วยนะครับยังมีอีกหลายซอยหลายชุมชนที่ต้องการความช่วยเหลือปัญหาตอนนี้น้ำลดก็จริงครับแต่การฟื้นฟูในระดับของครอบครัวที่เขาทำเอง ยากมาก สิ่งที่ต้องการอย่าว่าแต่ซอยเป็นทั้งเมืองหาดใหญ่ก็คือหลักๆคือน้ำ ไฟนะครับน้ำกับไฟเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากถามว่าซอยนี้ใช่ไหมป้าน้ำไฟยังไม่มานี่ครับยังไม่มา เจ็ดแปดวันเขายังไม่ได้ มีน้ำมีไฟใช้นะครับเข้าใจอยู่ครับว่ามันเป็นปัญหาทั่ว ทั่วเมืองนะครับแต่ยังไงก็ฝากนะครับฝากนี่คือสะท้อนปัญหาดูครับ แววตาแววตาที่เขายืนรอคอยความหวัง
เที่ยวนี้หนักมากที่สองเลย
ครับแววตาของความหวังนะครับเอาเป็นว่านะครับ จะมากจะน้อยก็คือการช่วยเหลือกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญผมช่วยเท่าที่ช่วยได้ก็คือเป็นกระบอกเสียงเป็นสื่อสะท้อนให้กับคนไทยอีกหลายล้านคนที่อยากจะเดินทางมาช่วยพี่น้องหาดใหญ่นะครับพี่น้องชาวหาดใหญ่ยังคงต้องการความช่วยเหลืออีกมากนะครับอย่างเวลานี้เนี่ยผมขับมาขับมอไซค์ผมมีถุงยังชีพแค่สี่ชุดเข้ามาผมมาเห็นคนคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่ช่วยน้อยปรากฏว่าเขาบอกว่าผมคือเจ้าแรกคนแรกที่เข้ามาในชุมชนเขาสี่ร้อยชีวิตเจ็ดสิบเจ็ดครอบครัวเจ็ดหมู่บ้านน้ำไม่ไหลไฟไม่มา
เจ็ดสิบห้าครอบครัว
เจ็ดสิบห้าครอบครัว
เจ็ดสิบเจ็ดจ้าเจ็ดสิบเจ็ดเหรอ
อ่าบอกเลยน้องนี่มาเจอชมรมจิ๊บคลาสสิกชุมพร
ขอโทษค่ะ
ไปเจออยู่ข้างทางกวักมือเข้ามาช่วยนี่คือคนไทยไม่ทิ้งกัน
ชมชมรมช้างแดงออฟโรดชุมพร
สุดยอดมาก
ของ
นี่คือ
ของรู้สึกจะบ้านละชุดไม่พอเลยค่ะ
ครับ
โอเค
สุดยอด อ้าวขอเป็นกำลังใจทุกคนครับน้อง
ของบ้านละชุดไม่พอเลยค่ะ
ครับไป
เพราะว่าน้อง
ครับพี่เป็นกำลังใจนะพี่นะภาวนาให้น้ำกับไฟมาเร็วๆ ภาวนาให้น้ำกับไฟมาเร็วๆ
พี่สนใจ
ทันใจนะพี่เนาะทันใจเนาะ
นี่ครั้งแรกเลยครับผมคนแรกด้วย
คนแรกนะครับ ขอบคุณมากครับ
วันหก
คืนไม่ไกลข้ามมาเลย
ครับ
ยอดยอด
ครับ
ตอนแรกตอนตอนเข้ามาผมผมไม่รู้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ไง
อ่า
เลยยังไงยังไงผมว่าพี่จะพี่หรือเปล่าผมจะใช่
อ่า
เลยกล้า
อ่าไม่ทิ้งกันพี่ผมช่วยได้เท่าที่ช่วยอาจจะช่วยได้ไม่มากนะพี่นะแต่มันคือหัวใจยิ่งใหญ่ที่คนไทยมีให้กันนะพี่นะผมผมคนอีสานมาจากอุบลมาด้วยหัวใจจริงๆเห็นน้ำตาพี่แล้วสู้นะพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
สู้สู้นะครับ ครับ
เนี่ยครับแป๊บเดียวหมดพี่ไม่พอแล้วครับ
ครับพี่เป็นกำลังใจให้นะ
แฟนแฟนคลับ
ครับเป็นกำลังใจให้ครับ